เรามาฝึกกันสักหน่อยดีกว่า ก่อนโหมดซอมบี้เข้า อีกสักประมาณ 2 ชั่วโมงโหมดซอมบี้จะเข้าแล้วทุกคน อีก 2 ชั่วโมงโหมดซอมบี้จะเข้าแล้วทุกคน เพราะนี่มันตี 5อะไรไงล่ะ โอเค เรามาฝึกยิงก่อนโหมดซอมบี้เข้ากันดีกว่า <laughs> มัวปรับเสียง โอเคมาตัวแรกไม่เป็นไร โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ทุกคน เอาระยะไกลมาแบบนี้ก็ยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะ นี่ S w นะเฮ้ย เอากดยิงไม่ติดอ๋อ เฮ้ย อะไรกัน กดยิงไม่ติดเฉย สงสัยต้องปรับปุ่มเบี่ยงมาทางซ้ายหน่อยละ เมื่อกี้กดไม่โดน โอเค โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆไป เฮ้ย เอากดไม่โดนเลยแก อะไรกัน เลเวล 4ละ เอาทำไมมันไม่ตายเลยเนี่ย อืดจัง เฮ้ย อืดเกิน มา เฮ้ย อืดเกิน เดี๋ยว กี่นัดเนี่ย เกินไป กี่นัดวะนั่นน่ะ ไม่ตายไปโถ 1 2 3 เป้า โอเค 3 เป้า ได้แค่3เป้าเหรอ 3 เป้า ต้องปรับปุ่มแป๊บ รู้สึกว่าปุ่มมันจะเบี่ยงมาทางนี้หน่อยนะ โอเค กดไม่โดนเลย แล้วก็MP เหรอ โอเค เหมือนจะกดโดนง่ายขึ้น โอเค เป็นเราไปปรับเบี่ยงขวาซะนี่ กดไม่โดนกันเลยทีเดียว 3 เป้าเหมือนเดิม แต่เหลือ10 นัด 3 เป้าเหมือนเดิม เหลือ9 นัดอีกแล้ว 15 นัดวะคราวนี้ 16 นี่ โอ้ แย่จัง ยิงไม่โดน รอบ แป๊บนะ มา แล้วปุ๊บ ปุ๊บ นี่ โอเค ทดสอบระยะ 20 เมตรกันหน่อย คุมได้อยู่ อันนี้แต่งตามนี่เลย นะ บอกเลยว่าแรงดีดอะเยอะจัดๆเลย แต่งแต่ความเร็วการซูมอย่างเดียวเลย 10 เมตรก็พอไหวอยู่ บอกเลยว่าปืนดีดจัดอะนะ 5 เมตรแล้วลองไม่คุมปืนดูดิ เบี่ยงไปทางขวา 5 เมตรคือคุมโอเค หัว37เหรอ เดี๋ยว 42 เมื่อกี้37มาจากไหน สงสัยตาฝาดเนาะ โอเค ลองสไนกันสักหน่อยนะ ลองสไนกันสักหน่อยด้วยกันลองสไนกันสักหน่อยบ๊อบ ไม่ตายเฉย ฮะ อะไรวะไม่ตาย ฮะ อะไรคือไม่ตาย ยิงไม่โดนวะ ยิงนกก็ไม่โดน โดนดูไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เฟนิกซ์นี่แต่งมาเพื่อยิงกลางไกลโดยเฉพาะกันเลยทีเดียวใกล้ก็ยิงได้เหมือนกัน โหซูมอย่างไวให้ดูของแต่งหน่อยสิลืมแล้ว แมกกาซีนโหลดไว ฮะไอ แรงดีดแนวตั้ง 13% เหรอพันท้ายก็แนวนอนแนวตั้ง ปากกระบอกแนวนอนแนวตั้งแล้วก็ซูมไว นั่นแหละสายยิงระยะกลางระยะใกล้ ชอบใจสิ่งนี้ แม็กโหลดไวนี่มันดีจริงๆ มา 20 เมตรลองเล่นเฟนิกซ์ 20 เมตรหน่อย รัวจัด รัวจัดเลย ไม่น่าล่ะ ในแรงนี่เห็นเล่นกันเต็มเลย มันโกงอย่างนี้นี่เอง ทั้งรัว ทั้งซูมไว reload ไวอ่ะ โอ้โห ให้ตายเลย เล่น2ตาจะขึ้น legend อยู่แล้วเชียว มา re-rank กันเฉยเลย โอ้ อีกแค่ 50 คะแนนอ่ะ แบบกำลังจะเล่นใช่ไหมกำลังกดเข้าเกมไป มาแนกมาแนกแนกแนกมาเล่น rank กัน จะขึ้น legend แล้วมาอีก50คะแนน มา ตูม re-rank โอ้โห อย่างชอบเลย กรอบรูปซีซั่น2ไปหมดเละ เนี่ย เอาจริงสิ เขาเล่นกันเต็มเลย เฟนเน็ตเนี่ย เล่นกันเต็มเลย โอ้โห ระยะ5เมตรคือ นิ่งกิ๊ก โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยว อย่าบอกว่านิ่งกว่าแอดวาวอะ เดี๋ยว แอดวาว5นัดสุดท้ายทำไมมันดีดขนาดนั้น โอ้โหเหมือนมันจะดิ้ง มันจะนิ่งกว่าแอดวาวอย่างนั้นเนี่ย ถ้าแต่งอย่างเงี้ย อะไรกัน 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 ต้องลองเอาไปเล่นในแรงแล้ว อะไรกัน เขาเล่นกันเต็มบ้านเต็มเมือง ส่วนเราก็ไม่ยอมเล่นเฟนเนตสักทีเนี่ย ต้องลองไปเล่นบ้างแล้ว ถ้าจะโกงขนาดนี้นะ ดูสิ โอ้โห เป็นอะไรที่ burst ไวจัด burst ไวอย่างจัดจัด โอ้โห โอเค เหลือปืนอะไรที่ยังไม่ใช้ โอ้โห ลูกซองในตำนาน <laughs> ลูกซองตำนาน โบโบโบ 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 หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย อะไรกัน อะไรกัน โอเค โอ้ย อีก1นาทีจะ6โมงแล้ว ไป อีก1ชั่วโมงจะ7โมงแล้ว 6โมง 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 ไม่6โมงสักทีโธ่6โมงแล้ว โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไป เจอกัน อีก1ชั่วโมง 1ชั่วโมง
อาลู